สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะตลาดประจำรอบบ่ายวันนี้ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสาร เชิงลึกนักลงทุนสามารถที่จะอ่านรายละเอียดเบื้องต้น แล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยนะครับ การรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง WeTrade โบรกเกอร์สัญชาติอังกฤษโดยตรงเลยหยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ เพื่อขอเข้ากลุ่ม Signal Free โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ตลาดในรอบบ่ายกันสักนิดนึงนะ ส่วนใหญ่แล้วตัวข่าวในรอบบ่ายเดี๋ยวก็จะยังคงเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสถานะตลาดครับ ยกตัวอย่างเช่นสำนักข่าว Forex Life รายงานมาว่าสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ปัจจุบันเนี่ยยังมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างทรงตัวนะครับในช่วงของการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ข่าวต่อมา อี ซี บี คุณคริสตินลากาชครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ก็ได้ให้การสัมภาษณ์กับทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของตัวโครงการ พี อี พี พี คุณคริสตินลากาชนะครับได้กล่าวไว้ว่านะครับตัวโครงการ พี อี พี พี เนี่ยอาจจะยุติลงนะครับ แต่มันก็จะตามด้วยโครงการ support ตัวใหม่นะ เพราะฉะนั้นบางคนที่ถามว่าและแบบนี้นี่มันจะส่งผลกระทบอย่างไรกับสกุลเงินยูโรครับคุณจากการที่สำนักข่าวแจ้งมานะครับในขณะที่คุณคริสตินลากาชกำลังพูดอยู่นี้เนี่ยสกุลเงินยูโรไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับบางคนถามต่ออ้าวทำไมล่ะครับคุณ เพราะว่าหนึ่งอาจจะมีการชะลอโครงการการช่วยเหลือที่ชื่อว่า พี อี พี พี แต่มันก็จะตามมาด้วยโครงการใหม่อยู่ดีครับนักทุน เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราจะมองไปในเรื่องของการถอดสภาพคล่องเลยเนี่ยก็อาจจะยังพูดแบบนั้นได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะมาดูการเคลื่อนไหวของตัวบรรดาสกุลเงินหลักกันบ้างดีกว่านะครับในส่วนของตัวสกุลเงินที่มีความเสี่ยงอย่างแคนาดา จี บี พี ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ยังคงปรับตัวอ่อนค่าสู่บริเวณที่ท้ายของตารางในขณะเดียวกันสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง เจ พี วาย และ ซี เอช เอฟ ยังคงอยู่ที่หน้าของตาราง หลายคนถามต่อวันนี้มีข่าวลบอะไรหรือเปล่าครับทำไมตัวพวกนี้ปรับตัวอ่อนค่าอยู่ท้ายของตาราง จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการปรับฐานตามหลักของเทคนิคเท่านั้นเลยนะครับนักทุนอย่างดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐครับตัวของดาวโจนส์สามสิบก็ยังอยู่ในทิศทางแดนลบนะครับถ้าโดยภาพรวมปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องแต่ว่าในแท่งปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวแล้วปัจจุบันในส่วนของตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์วิ่งอยู่ที่ระดับ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ จากแท่งก่อนหน้านี้ลงไปทำโลที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบเก้า ครับเป็นการฟื้นตัวนะครับทุกท่านถ้าเกิดว่าตัวของดาวโจนส์เริ่มฟื้นแล้วเนี่ยเราอาจจะเริ่มสังเกตเห็นนะครับแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์อาจจะเริ่มมีแท่งเทียนสีเขียวๆให้นักลงทุนเห็นบ้างนะฮะใครที่อยากจะช้อนก็ต้องดูสถานะตลาดด้วยนะครับว่าเปลี่ยนหรือยังแต่ตอนนี้อย่างที่แน่นอนยังไม่ได้มีข่าวลบอะไรมากมายเพราะว่าตัวของยูโรกับ ยู เอส ดอลลาร์ยังอยู่ใกล้ชิดติดกันสะท้อนให้เห็นถึงการปรับฐานของบรรดาสกุลเงินหลักครับผมและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดประจำช่วงบ่ายวันนี้สวัสดีครับ